สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงคนเดิม ทางช่อง YouTube นะคะเนาะ แล้วก็ปู่364เนี่ย จะโทรถามไหมท่านผู้ชม เนาะโทรถามเพื่อความมั่นใจว่าฝันดีไหมแป๊บแป๊บแป๊บ โทรถามท่านนะคะท่านผู้ชมรอดูว่าท่านจะรับสายไหม จะรับสายไหม สายแปลกๆจะรับหรือเปล่าเนาะเจ๊แดงไม่เคยโทรหาเนาะ ตั้งแต่ได้เบอร์มาเจ๊แดงไม่เคยโทรหานะ หรือทำวัดอยู่ไม่รู้ จะ1 ทุ่มแล้ว ทำวัดอยู่หรือเปล่า โทรผิดเวลาไหม หรืออาจจะไม่รับสาย เพราะว่า ท่านไม่รับสาย แต่วันนั้นไปเจอที่ ไม่รับสายค่ะท่านผู้ชมวันนั้นไปเจอที่ วัดปู่ชีปะขาววัดจุมศรีนะคะท่านก็บอกยืนยันว่าตัวเก่ากับท่านผู้ชมคือ17นะคะ17 17ตัวเดียว ก็มั่นใจล่างเหมือนที่ให้53ตรงนั้นก็53ตัวเดียวนะไม่มีตัวอื่นนะท่านผู้ชม17งวดนี้ อุ้ยท่านผู้ชม สงสัยปู่โทรมาเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ปู่นาหนังใช่ไหม
งานโยม
เอาว่าจะถามปู่นะคะ กำลังอัดคลิปพอดีเลยกำลังอัดคลิปพอดีเลย
อ่า
อันปู่ได้ตัวใดค่ะมั่นใจ โค้งสุดท้ายค่ะ
อ๋อไปนอนอยู่บ้านจุ่มสีมันก็ฝันได้96แล้วเลข
96บ่ค่ะ
อ่า
อ๋อมา96 17ล่ะค่ะมั่นใจบ่
96 96ฮะ
96แม่นบ่ค่ะ
ฝันได้ว่าเขามาบอก96ให้โยม
อ๋อ96ปู่ยังใส่3ตัวเนาะ
196เท่านั้นแหละ
1บ่ค่ะ1 1อ๋อ196
96 91ไปซั่นตัว
อ๋อ96
196บ้านเลขที่เพิ่นก็196เด้บ้านเลขที่วัดเพิ่นบ่แม่น
196 อ๋อฝันได้96แล้วก็96แล้วก็1 1 91เนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นได้
อ่า
941เนาะ แต่
ของเขาเจ้า
91ก็เลขสวย 96เอาตัว
ซื้อได้บ่ละเลขนั่นน่ะคือเต็มมากเลย
96น่าสิซื้อได้อยู่ค่ะ แต่ว่า 41
ว่าเลขเขาเจ้านะคือดังคักแท้
41บ่ค่ะ
941นะเลขตอนปู่ตาย
เก้า โอ้เขาเจ้า น่าถ้าว่าเจ้ามือจะกักหรือว่าเขาเจ้ากักขายให้บ่ขายเบิดให้ซุคนน่ะ เออเขาเจ้าก็ ออกมาเขาเจ้าก็โทรไปบ้านไปบ้าน เต็มแล้วเพิ่นว่ายังบ่ทันซื้อบ่ทันออกจากหม้องก็เต็มแล้วบางทีเขาก็แบ่งขายเขาซื้อ100,000ก็ขายให้30,000จั่งซี้น่ะ เออเขาเจ้าก็แบ่งให้ว่าดูท่าทางท่าทีก่อนเนาะ
ตูกัน196นี่แหละฝันได้ว่ามี ผู้ชายมาบอกนะ
อืมค่ะ
บอกกันนั้นตะกาวเดือนมื้อนั้นบ่บอกบ่ทันได้บอกซื่อๆมื้อนั้น
อืมปู่ได้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้บอกแม่นบ่ค่ะ
มื้อไปนอนวัดจุ่มศรีไปช่วยงานเพิ่นน่ะ
อ๋อ
อธิษฐานเอาแล้วฝันเลยเด้มาบอกว่า96ว่าซั่น
ปู่เลยบ่ค่ะมาบอก
จักบ่รู้เป็นผู้ชายเฒ่าๆแหม
อ๋อ ผู้ชายเฒ่าๆมาบอก
เป็นจังไดโยมบ่แน่เด้เลขมันมีเก้าเด้งวดนี้
เก้าบ่ค่ะเป็นไปได้บ่98ปู่คือซื้อไว้หลายอะ
มีสิทธิ์ออกได้โยม
98 96เนาะ96ก็ซื้อไว้อยู่หั้นบ่แม่นตัวหนัก ซื้อมาจ้ะ
98 นี่มีสิทธิ์ออกได้8998
ค่ะ คันออก98นี่สิเป็นบุญใหญ่อยู่ <laughs> คันออกอัน
ถ้าผู้ใดซื้อได้นี่ก็แสดงว่าได้คิดว่าออกเขาเจ้าให้ออกนะเพราะว่ามันตรงกับเลขกัน นายหลวงนี่เด้เพิ่นต้องให้มันออกเด้
อืม ค่ะ
คิดว่า
อืม17เด้ค่ะมั่นใจบ่ปู่
17ก็มันใจอยู่ก็ฝันได้ มื้อนั้นแล้ว
อืม
ก็ซื้อไว้นี่แหละโยมก็ซื้อไว้นำเด้
ซื้อไว้อยู่ค่ะซื้อไว้อยู่แสนเดียว แสนเดียวจักสิได้กำไรเท่าใด <laughs> คือ
คนคืออีคักเนาะบ่ปล่อยโอ้ยมันยาก
ค่ะคนหลายปู่บ่ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
การที่จริงเพิ่นสิมนต์ไป นิมนต์ไปบ้านนาพังมื้อนี้เพิ่นสิแห่เพิ่นได้เปลี่ยนมื้อ
อืม
เพิ่นเลยเลื่อนไปโยมแม่สุรินทร์นั่นแล้วเพิ่นเลื่อนไปวันที่18
อ๋อ
เพราะว่านั่นชีปะขาวหมู่เพิ่นเอามาจากสุรินทร์น่ะเพิ่นมาบ่ทันฮอดตอนนี้ฮอดแล้ว
ค่ะ
เพิ่นสิแห่เพิ่นสิเอาไปถวายบ้านนาพังน่ะ
หน้าพังอยู่ไสค่ะปู่
ก็รอๆกันนั่นล่ะรอนั่นล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้าเตรียมสถานที่ไว้แล้ว
มาจากสุรินทร์เลยบ่ค่ะ
มันที่เฮ็ดมามีจากไม่ต้องมาจากสุรินทร์เนี่ยนะโยมชีปะขาว
อ๋อ ปู่ชีปะขาวก็มาจากสุรินทร์
สร้างอยู่สุรินทร์เด้
อ๋อ
มื้อนี้เพิ่นก็มาฮอดแล้วตามที่จริงเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นเดินทางมาบ่ทันเพิ่นเลยเลื่อนมื้อตามที่จริงเพิ่นที่ว่าอีเฮ็ดมื้อนี้คือกันเด้เพิ่นอีแห่มื้อนี้เด้วันที่
อืม
14เด้ โยมเมียน่ะเราโทรมานิมนต์บอกว่าให้ลูกพระมานะ วันที่14เดี๋ยวจะแห่ ตอน9 โมง เพิ่นเลื่อนมื้อ
กันแห่เพิ่นสิให้เลขบ่ค่ะปู่
โทรบอกเมื่อคืนนี้ วันที่18บ้านนาพังหลังหวยออกแล้ว
อ๋อ อ๋อเรียนเป็นวันที่18วัน18การถวาย 18
ไปวัด บ้านนาพัง
หน้าพังติ กัน18 กัน
เรียกเพิ่นว่าอย่าไปดอนปูตานี่เพิ่นบ่เอามันนี่
อ๋อ18เจ๊แดงก็งานบุญกฐินยาก
พอหลวงพ่อนั่นแล้วว่าอย่าไปดอนปูตา พวกเขาเจ้า
อ๋อ
หยังกันบ่รู้นำเขาเจ้าโยม
อืมค่ะค่ะ
บ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเจ้าดอกเฮามีหน้าที่ไปคือไป
จ้ะจ้ะเท่านั้นล่ะเป็นหน้าที่ของ
เพราะว่าเพิ่นนิมนต์ไปก็ไปแต่ว่าเรื่อง
ค่ะ
ที่เขาเจ้าหยังกันบ่รู้นำเขาเจ้าดอก
อืมอาจจะจ้างอย่าไปรับรู้หลายทุกข์หลายเนาะค่ะปู่
มันทุกข์หลายมันอันนั้นหลายเอาเข้ามา
ค่ะ <laughs> บ่ต้องรับรู้ละดี
เรื่องของส่วนของเฮาดีกว่า
ค่ะค่ะเรื่องของเขาเจ้าเราบ่รับรู้ละดีค่ะเนาะ
บ่รู้นำเขาเจ้าไทบ้านเขาเจ้าไปก็มีหน้าที่ไป
เอาแต่เรื่องของเราล่ะ ของเราให้มัน
มื้อนั้นก็ไป
ค่ะ
อุปโลกสวดกฐินให้เพิ่น
ค่ะ
ที่พระเขาเจ้าก็มีเจ้าคณะตำบลเลยบอกว่าให้ นั่นเพิ่นเด้อเลยสิได้เฮ็ดให้เพิ่น
อืม อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าพระเพิ่นก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอกบ่สังเกตเบิ่งแล้ว
บัด อืม ค่ะ มั่นใจ96นี่เนาะ96 91 91ตัวกันเนาะปู่ตัวเสริมเนาะ
โยม
196ค่ะ เอา596ใส่สิงามบ่ปู่
ฮะ
เอา596ใส่สิงามบ่
จังว่าแล้วโยมแต่ว่าเป็นมัก196นั่นนี่
มักหนึ่งบ่เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นให้หนึ่งเนาะ
เพราะว่าเลข
อืม
ที่บ้านปู่ชีปะขาวกับ บ้านนั้นจุ่มสีมันก็196เด้
196ก็เต็งตรงเลขรถพหัสแล้ว1936
นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าฝันน่ะ ฝันว่าเว้าสู่หลวงพ่อนั่นธรรมนูญฟังอยู่เด้
ค่ะว่า
แต่ว่าผมมานอนอยู่นี่ผมฝันผมอธิษฐานเอาผมฝันเด้หลวงพ่อ
อืม
ฝันว่าเขามาบอกหวยผมเด้96ก็ว่าแค่นี้แล้วบ่ได้บอกผู้ใดแล้ว
อื ม96เนาะ
คืออยู่เด้เลข96 19
คืออยู่ค่ะ ทางในเลขทางในเขาเจ้าให้มาน่ะ596เลขข้างในเลขข้างใน
นั่นแล้ว
เขาเจ้าให้มาคำว่าข้างในก็สิรู้ว่ามาจากข้างในนั่นล่ะ
เคยเข้า
ทางใน ทางในกล่องนั่นล่ะ
เคยเข้า
แว่วๆมา เคยเข้าเขาเจ้าเคยเข้าแต่ว่างวดที่ผ่านมา มันบ่เข้าแต่ว่าแต่กี้เขาเจ้าถูกตลอดตั้งแต่สองสามสี่งวดขึ้นหลังถูกตลอดถูกถูกถูกตลอดทั้งสามตัวอืม
แต่งวดนี้มา596
ค่ะ
โอ้ย สิบ่แม่นหัวเลข
แต่ว่าอั่น งวดก่อนน่ะมันบ่ถืองวดที่ซื้อนำเขาน่ะมันบ่ถูก เขาเลยเซาซื้อแต่งวดนั้นมา บัดนี้เขาเพิ่งจะมาซื้อใหม่ได้ใหม่อีกรอบนึงนี่ เขาทำงานอยู่ข้างใน
งวดของยา งวดของยาเขาบ่
บ่ฮู้เขาเพิ่งจะเล่นนี่เขาเพิ่งจะเล่นมันสิบ่เข้าอยู่บ่ แว่วๆมาดินี่เขาเจ้าบ่เคยบอกไผดอกแต่แว่วๆมา สืบมากับคนที่ใกล้ชิดกับเขาเจ้า
อ่า
แต่กี้เขาเจ้าถูกตลอดถูกเขาเจ้าบ่เคยบอกผู้ใด ว่าเขาเจ้าเลขมาจากไส
นี่แหละแต่มันมาออกเลขไทยสองตัวเฮ้ยเลขหยังมันก็ ออกเลขหน้าเลขหลังไปซะแล้วเลข
จ้ะเขาเจ้าอั่น
คิดว่า
เขาเจ้ามีแต่เลขว่าเลขฝันที่จริงมันบ่แม่นเพิ่นว่าน่ะเลขมาจากกองทางใน
เพิ่นบ่อยากให้คนรู้ดังหลาย
แม่นเพิ่นทำงานอยู่ในนั้นทำงานอยู่ในนั้นว่าซั่น ลูกหลานเขาเจ้านั่นล่ะทำงานอยู่ในนั้น ได้มาเขาเจ้าได้มา ถูกตลอด
เออ
บัดนี้งวดเล่นนำเขาเจ้านั่นบ่ถูก บัดนี้เขาเจ้าก็เซาซื้อหัวแต่สิมาเล่นใหม่งวดนี้น่ะ
โอ้มาตัวนี้บัดทีนี้
ฮะ จ้ะ596ว่าซั่น
โอ้ ครับ
น่าสิถูกอยู่เนาะปู่ พอปู่ฝันก็มันสิเป็นคือความปู่ฝันเด้ล่ะ แต่งวดก่อนเนี่ย คันได้ไปหาปู่นั่น
คักมีแน่มีอยู่ ฮะ
57น่ะถูกหลายแล้วคันได้ไปหาปู่งวดนั้น
อ๋อ มันบ่งวดบางอย่างนี่แหล้วมันบ่เข้ามันมาเป็น93บาดนี้มันมาตัวนี้
เสียดาย โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกปู่ก็มีผิดมีถูกเคยได้ก็สิบ่ได้แม่นบ่
โอ้คันแม่นออก23บ่ยาโยมเอ้ย
17 เนาะ
ไปสร้างวัดอย่างจังแล้ว
แม่น แม่นอยู่23ก็เท่งหนักติว่างั้นน่ะ
ได้สร้างฮอดหอระฆังพู้นแหล้ว
1 คันออก17ก็สิได้กำไรบ่หลายดอก
อืม
2-3 หมื่น ประมาณนี้ล่ะแต่ว่าคันออก96 96ซื้อไว้อยู่ก็บ่หลาย สิซื้อไว้อีกอยู่ดอกค่ะปู่ เนาะปู่เคยถูก
ฝันดีบ่ล่ะ
ไว้มื้อเอ้ยฝันปู่สิเว้าความฝันสู่ฟังมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาฝันแล้วตื่นขึ้นมา
ฮะ
ฝันว่าไปมื้อวานก็ไปงานผู้อั่นเสียชีวิตเนาะ อั่นเพื่อนบัดนี้ ก็ไปทำบุญนำเพิ่นบัดนี้มื้อคืนฝันว่าไปหาเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่น เพิ่นละนอนอยู่ก็ไปอั่นเพิ่นนั่งอยู่แต่เราไปนอนพิงคุยกันบัดนี้ก็บัดกลับมาเพิ่นเอาอิหยังบุเสี่ยงให้ใส่กระตาให้บัดนี้คือเพิ่นเป็นคนอีหลีคือยังบ่ทันตายนี่แหมแต่เพิ่นป่วย บัดนี้กลับมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มา งูเผือกน่ะ ไล่มอเตอร์ไซค์บอกให้คนขับไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ บัดนี้ ก็ไปบ่พ้นงูมันโดดกัดมือข้างซ้ายนี่ ขาดนิ้วนะเลือดแล้วก็รู้สึกว่ามือจะขาด เออนิ้วเด้ค่ะ นิ้วระหว่างนิ้วก้อยนิ้วหยังนี่ก็นิ้วขนาดงูกัดมานี่เจ๊แดงเลยตัดสินใจ จับหัวจับข้องูจับกั้นใจจับเลย ในใจว่าสิจับบ่จับเนาะสิหรือสิปล่อยไม่ถ้าปล่อยให้มันกัดแต่ฝ่ายเดียวมันก็บ่แม่นก็เลยจับงูน่ะจับมาแล้วมาตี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  ตีจนมันตายไหมค่ะหัวนี่ก็แบนเลยงูเห่าเป็นงูเห่างูมีพิษบัดนี้ก็บอกเขาเจ้าเอาผ้ามาพันแขนเลือดพิษสิซึมเข้าแขนว่าซั่นว่าน่ะ แต่ก็มือหนึ่งก็ อันบาดมือหนึ่งมือขวาก็กำงูสิไปหาหมอต้องกำงูไปพร้อมเลยวาจั่งซี้ แล้วตื่นขึ้นมา6 โมงนิดหน่อย <laughs> ผู้ว่าสิเป็นจั่งใด
บ่ได้สุขอยู่ว่า
ฝันร้ายกลายเป็นดีฝันว่างูกัด
โอ้ยเลขนี่มีเก้านะโยมอยากกินเก้าอย่างเด้อ
บ่
เพราะว่า หลังจากวัดปู่ชีปะขาวมา ฝันอีก ฝันว่าไก่น้อยตีกันสองตัว
อ๋อ
ไก่น้อยตีกันสองตัวเราไปจับเอาตัวหนึง
อ๋อ
เลขนี่ญาติเป็น9196เนี่ยนะ คิดว่าโยมคิดว่า
อ๋อไก่กับเก้าเนาะไก่น้อยไก่กับเก้า
ฮะ เออ
เก้าเก้าหนึ่ง
นั่นแหล้ว
เก้าหนึ่ง
คิดว่านี่ล่ะเลขบ่ออก91กับ96
ไก่กับเก้าไก่น้อยก็เป็นเก้าหนึ่ง
ย่านมัน เป็นข้างล่าง89 98เลขเพิ่น
แน่นอน
มันเคยเข้าสองตัวโยม
เจ๊แดงก็มั่นใจแน่นอนเด้
ฮะ
เจ๊แดงก็มั่นใจว่า
นี่ดอน ปูตานี่มันเลขมันเคยเข้าแต่สองตัวซาเพิ่นมัน
9889 แม่นแม่น แม่น สี่
งวดก้อนก็ให้5983มันเพิ่นก็ให้สามตัวคือกันมันก็บ่เข้า แต่เพิ่นว่าเพิ่
941 เจ๊แดงบ่ซื้อเด้
นว่าเพิ่นเกี่ยวสามตัวถ้าเบิ่งมันสิเข้าบ่เข้ามาเบิ่งตา
อืม
แต่ว่า89นี่มันถือของเพิ่นแล้วล่ะเลข คิดว่าเด้นี่
เนาะเจ๊แดงก็มั่นใจมากตัวนี้หลายๆ
ย่านมันเลขย่านมันสิมาเก้านะข้างล่างมันสิออก89ข้างบนมันสิออก91หรือ96ไปจังซี่นะเลขมันสิออกมาคู่
67 อืม มันสิมาคู่กัน
ว่า มันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะเลขสังเกตบ่
ค่ะ ก็ว่าจั่งซั้นล่ะเจ๊แดงว่า4นี่จะบ่มา
แต่ว่า บ่ถือดอกบ่เข้าทั้งสามดอกโยมเชื่อมาก่อนเชื่อดอนปู่ตา
เนาะ แม่นปกติเพิ่นบ่เคยเข้า
เลขบ่งามโพด
เอางวด79กับ89นี่เข้าเทิงล่างเทิงบน
ถ้า 94นี่คือโยม
ค่ะ
ถ้า94คือ
อ๋อ
คิดว่ามันสิกลับอาจสิเป็น194บ่แม่นจังได๋จังซี่ก็บอกว่า
อ๋อ
แต่คิดว่าสิเป็น491ตรงๆมันเป็นมาเป็นไปบ่ได้
โอ้ยมั่นใจโต 98นี่ล่ะครับปู่
941นี่เป็นไปบ่ได้
<coughs> อ๋อ
คิดว่าว่า
ยังเราอันให้ปู่บ่น่ะเนาะเราให้ปู่ฟัง หวยดอนปู่ตาเพิ่นส่งได้แต่อันนั้นแล้วเพิ่นส่งได้แล้วมื้อนี้รำถวาย เพราะอันอีนางน้อยนั่น อันเจ๊แดงก็อยู่ทางหน้าล่ะหน้าศาลทางประตูเข้าเนี่ย
เพิ่นตั้งบ่บอกคนแม่นบ่
แม่นเพิ่นผู้ใหญ่ๆดำๆที่เคยอยู่บ้านจุ่มศรีเพิ่นบอกว่า
เออโยมผู้นั้นน่ะใส่แขนผ้าน่ะ
หวยน่ะได้แล้ว จ้ะหวยได้แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ประกาศว่าซั่นเด้บัดนี้อีนางหลานั่นล่ะว่าถือโทรศัพท์มาหาปู่จำเอาให้ปู่จำว่าแม่จันหอมโทรมาว่าซั่นเด้เพิ่นเลยไปยื่นให้ปู่จำปู่จำก็เลยรับบัดนี้ก็เลยมาอ่านเบิ่งไลน์ก็เห็นไลน์941เพิ่นก็ประกาศเลย คนก็เฮเลยคนก็ออกมาลังออกมาเลยบัดนี้ ได้แล้วแต่เพิ่นยังบ่ทันถึงเวลาบอกพอถึงเวลาบอกมีคนถือโทรศัพท์มาให้คุยกับแม่จันหอม เพิ่นก็ประกาศเลย
ผู้ทรงนี่เพิ่นอยู่ไสผู้ทรง
ผู้ส่งแม่จันหอมเด้บ่แม่นบ่
นั่นล่ะเพิ่นอยู่ไส
บ่ฮู้คือกันเจ๊แดงก็บ่ได้ติดตามบ่ได้ไปแหม ไปแต่มื้อหวยสิออก
คนเก่าบ่
คนเก่า เอาเพิ่นอยู่บ้านจุ่ม
เราเป็นสายพญานาคบ่
เพิ่นอยู่บ้านจุ่มศรีบ่แม่นบ่
ฮะ
เพิ่นอยู่บ้านจุ่มศรีบ่แม่นบ่
บ่แม่นนี่โยมบ่แม่นเนี่ยคนน้อยๆเด้คือ
บ่ อ๋อแม่นอยู่คนน้อยๆแม่จำเด้เนาะ
ที่ได้กี้เพิ่นอยู่ดอนปู่ตาประจำยายน้อยๆนี่เพิ่นเข้าไปบ่ได้แล้วเพิ่น
เออเจ๊แดงก็ได้เจ๊แดงได้ทำคลิปเพิ่นอยู่แหม จ้ะ
เข้าไปบ่ได้แล้วในวัดดอนปู่ตาโอ้วัดจุมศรี
แม่น แม่นอยู่แม่นอยู่เจ๊แดงได้ทำคลิปเพิ่นอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนั่นตอนที่แรกไปนั่นเนาะเพิ่นก็ดีอยู่เด้จำนั่นก็ได้ บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้ แต่ว่าแม่จันหอมจักมาทางใดเจ๊แดงบ่ฮู้เพราะว่า บ่ได้ไปทำข่าวตรงนั้นไปแต่มื้อเพิ่นส่ง
แต่ว่าโยมยะว่ายะจันหอมจันหอมนี่เป็นสายพญานาค
บ่
ฮะ
สิแม่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นจั่ง LINE มาบอกมันเขาเจ้าก็ เพราะว่ามาหลายช่องเนาะมาเบิด เออเขาเจ้าก็ยอมให้ถ่ายเดะมื้อนี้ทุกเที่ยน่ะเพิ่นส่งเอาบ่ยอมให้ถ่ายแต่ย้านเห็นร่างทรงเนาะ มางวดนี้เพิ่นปล่อยให้ถ่ายเบิดเลย
เลขนี่มันดังเข้าไปฮอดข่าวไทยรัฐแล้วบ้านดอนปู่ตาเขาไทย
ค่ะ ค่ะค่ะแม่นแม่นช่องทีวีมามื้อนี้
ไอทีวีอีหนึ่งทีวีไทยรัฐทีวี
ช่องทีวีมาเบิดมื้อนี้
นั่นละมันดังเข้าไปแล้วโยม
ค่ะ บ่ออกดอก
ผู้ที่ว่ามัน
บ่ออกดอก 91
เขาอีกมันออกบ่ออกเท่านั้น
สิออกสิออก 98 มั่นใจว่า98ล่างแน่นอนค่ะปู่เนาะ
เบิ่งแขน ไปเรื่อยๆ ฮะ แต่ว่าคิดว่ามันออกแค่ 89 98
อืม ค่ะค่ะ ค่ะปู่ น่ะ
โยมซื้อได้หลายบ่ซื้อ
ซื้อได้ประมาณสิบ่200,000นี่ล่ะปู่
โอ้
200,000นี่แหละ
บ่ได้ ลอตเตอรี่แต่ว่ามีโยมคนหนึ่งเขาว่าอยู่ฝั่งลาวบ่มีอัน จักแม่นบ่แม่น
แม่นอยู่แม่นอยู่ประเทศลาวลอตเตอรี่นี่เขาลาวก็บ่ทันได้บ่ได้เฮอคือไทยเนาะไทยนี่เฮอคักลอตเตอรี่บ่ได้หลายดอกได้จักใบนึง ซื้อใต้ดินไว้ แสนสองแสนอยู่ ว่าได้อยู่ค่ะปู่
มื้อสองมื้อก็รู้แล้ว
ค่ะ <laughs> ใจจดใจจ่ออยู่นะค่ะปู่โอเคเนาะปู่โอเคเนาะค่ะปู่มั่นใจ 17 กับ 96 เนาะ
เอาโชคดีโชคดีเออเอา
จ้าจ้าสิไปเพิ่ม96ไว้อีก
มีลาภเด้อ
สาธุสิไปเพิ่ม96ไว้อีกเนาะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะกราบสวัสดีค่ะปู่ค่ะสวัสดีค่ะ เอาท่านผู้ชม ก็เว้ากับปู่จบพอดีเปิดประตูให้น้องแน่ลูก
แม่จ๋าแต่หนูเสียงดัง
1796ค่ะท่านผู้ชมมาใหม่196ปู่บอกว่า196ตามที่ฟังนั่นแหละเนาะค่ะ
อีบา
อ้าว
อีบา
อีป่าเอิ้นใหญ่เอ้าสวัสดีท่านผู้ชมขอบคุณค่ะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงอย่าลืมบุญกฐินบันเจ๊แดง
เจ๊แดงคนดื่ม
เจ๊แดงคนเดิมร้านว่ากระได เอาเงียบเงียบ